สวัสดีครับ พบกับ DEEPAL Primus สาขารามคำแหงนะครับ ขณะนี้ผมอยู่กับ DEEPAL HUNTER K50 กระบะพลังงานทางเลือกใหม่ คันแรกของประเทศไทย ที่ให้ทั้งความแรงประหยัดและลุยได้จริงด้วยมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับ สำหรับ DEEPAL HUNTER K50 นะครับก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์คอยปั่นไฟให้กับตัวรถนะฮะทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 900 กิโลเมตรเลยนะครับ สำหรับ DEEPAL HUNTER นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นปีกนก ข้างหลังเป็นอิสระ multi-link นะครับทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลนะครับสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ จะขนก็ได้จะขิงก็ดี และนี่คือ DEEPAL HUNTER K50 กระบะ 4 ประตูนะฮะมาในราคา 1,100,000 บาทมีทอน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะฮะสามารถมาทดลองขับที่ DEEPAL Primus สาขารามคำแหง แล้วพบกันนะครับ
เรื่องรถให้ Primus ดูแล